อยากแม่นกว่าหมอดู คือฮู้ให้ทันมิจฉาชีพครับผม พี่น้องฮู้บ่ว่าคันอยากแม่นกว่าหมอดู ต้องฮู้ให้ทันมิจฉาชีพ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค แจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ระวังมิจฉาชีพหลอกเบิ่งดวงจากเลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสบัตร เอ ที เอ็ม หรือรหัสพาสเวิร์ด ต้องคิดให้ดีครับ เพราะคุณอาจเสี่ยงที่สิตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ เนื่องจากข้อมูลรั่วไหล มิจฉาชีพเอาข้อมูลของเฮาไปเฮ็ดธุรกรรมถูกล้วงความลับจนสูญเงินเบิดโตได้ ทั้งนี้ครับ พี่น้องสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วน สคบ โทร หนึ่งหนึ่งหกหก ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง กรมประชาสัมพันธ์